แฟนกีฬาเขมรไม่ปลื้มชุดแข่งซีเกมส์ตัวเอง ยกยูนิฟอร์มนักกีฬาไทยสวยกว่า ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะ แฟนกีฬาชาวกัมพูชา บนชุดแข่งขันฟุตบอลทีมชาติกัมพูชา ในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 ว่าออกแบบมาสู้ชุดยูนิฟอร์มของนักกีฬาไทยไม่ได้เลย หลังจากที่ทีมชาติไทยเปิดตัวชุดแข่งขัน ภายใต้แบรนด์แกลนสปอร์ตไปแล้ว ล่าสุดทัวร์เขมรลงเพจสมาคมฟุตบอลกัมพูชา ที่เปิดตัวชุดแข่งขันฟุตบอลทีมชาติ ทีมกัมพูชาไปเมื่อ 29 มีนาคมรัวๆ โดยหลายคอมเมนต์ต่างยกภาพชุดนักฟุตบอลทีมชาติไทยในหลายๆคอมเมนต์โดยระบุว่าดูเพื่อนบ้านของเราสิ อีกคอมเมนต์ยกภาพนักกีฬาไทยและคอมเมนต์ว่ามองที่พวกเขาและมองมาที่พวกเรา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ